คุณผู้ชมคะพลังงานสะอาดนะคะกำลังเป็นเทรนด์ที่จะช่วยสิ่งแวดล้อมค่ะ
อืม ครับ
ล่าสุดนะคะทาง SKYWORTH กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกที่มีประสบการณ์มากกว่า 37 ปี ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะคะได้ประกาศค่ะจับมือนะคะกับอะไรคะคุณเป้
กับ Solve System Group นะครับท่านผู้ชมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรมพลังงานครับเขาก็ลงนามความร่วมมือทางธุรกิจ MOU โครงการ 120 เมกะวัตต์ และความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ด้าน solar home ขนาด 30 เมกะวัตต์นะครับก็เป็นการผนึกกำลังพัฒนาโซลูชันด้านพลังงานหมุนเวียนในภูมิภาคอาเซียนครับซึ่งก็มีไทยเนี่ยแหละฮะเป็นศูนย์กลางหลักของการดำเนินงานนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะรวมไปถึงการผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยนะคะเข้ากับความเชี่ยวชาญในท้องถิ่นค่ะทำให้พลังงานหมุนเวียนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะรวมไปถึงช่วยเสริมสร้างความเป็นอิสระทางพลังงานลดการปล่อยคาร์บอนและสนับสนุนเป้าหมายความยั่งยืนด้านพลังงานของประเทศไทยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของผู้บริหารของทั้งสองบริษัทกันค่ะ
So we have built trust and friendship over the past years, and as well as our both our goals in the future. We are very connected to each other, and we believe in the same trust. I think the branding, the reputation is the most important part to a company. And this is only one step, and we want to attract more partners and more good projects to us as a first step in Thailand, first step in Southeast Asia.
ทีมโซฟเราเนี่ยเรามีบุคลากรแล้วก็มี สายสัมพันธ์นะครับกับพันธมิตรใน วงการโซล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งที่จะช่วยประสานงาน ไปตลอดตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับ
ก็เป็นการจับมือร่วมกันนะคะของ SKYWORTH นะคะแล้วก็
อืม
Solve System Group ค่ะซึ่งความร่วมมือครั้งนี้นะคะไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของไทยค่ะแต่ยังตอกย้ำนะคะถึงความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศไทยจีนในการยกระดับสู่การเป็นหับด้านพลังงานหมุนเวียนในภูมิภาคด้วยค่ะ
อืม ครับ